หญ้าสีนวลวอกนัก
คือเจ้าเขต8นี่คือเจ็บช้ำน้ำใจขนาด
ออกไปโต้รู้ บ้านเมืองเราจะได้ดีขึ้นมา
แหกแก้เงา
ลงล่องไป
แปลว่า
แปลว่าลงส่งไปเจ้าให้จะพัฒนาไปประเทศจะอี
ลำบากจะสิ้นซากหมดไปถ้าท่านเทใจแล้วผมเป็นผู้แทน
สวัสดีเจ้า ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Youngไงจะแดะ <laughs> วันนี้เราขออนุญาตใช้ภาษาท้องถิ่นนะคะ เพราะว่าเราอยู่กันที่อำเภอสันป่าตองเจ้า วันนี้นะคะ มีม็อบที่จัดโดยประชาคมมช. เราจะมาซาวเสียงซาวเช็คกันว่าพ่อแม่พี่น้องที่มาในม็อบนี้เนี่ยรู้สึกกันจะได้แล้วเราจะไปขอหนึ่งก้ามกำเมืองบอกกับรัฐบาลชุดนี้หรือเปล่า ไปกันเลยเจ้า ทำไมวันนี้ถึงมาตีม็อบคะ
อ๋อแม่ไปกุตี้เลยนะเจ้าตั้งแต่ปี 49 มาแล้วเจ้าเป็นคนเสื้อแดง เจ้าเป็นคนรักความยุติธรรม ชอบประชาธิปไตยบ่ชอบเผด็จการสำหรับ เวทีนี้เปิ้นบอกว่าคืนความเป็นธรรมให้กับประชาชนพี่น้องเขต8แม่ก็จะว่าอันหญ้าสีนวลวอกนัก โอเคก็เจ้า
อ๋อวันนี้ปี้มาในฐานะประชาชนและก็เป็น นักแสดงนักร้องนะเจ้า ปี้อยากจะบอกนะเจ้ารัฐบาลว่า ตั้งมาแล้วว่าคืนความสุขให้ประชาชน คืนสักทีเถอะเจ้า จากโอเดส70เจ้า
พี่มาเพราะพี่อยากจะแสดงออกว่ามี คนไทยหลาย ๆ คนรวมถึงปี้ตัวที่ไม่พอใจการบริหารงานของรัฐบาลเจ้า อยากจะให้เขารู้ว่ามีคนส่วนมากจำนวนมากที่ ไม่เชื่อถือรัฐบาลชุดนี้แล้วนะเจ้า พี่อยากให้เขาออกไปเจ้าหนึ่งประโยคพี่บอกว่า อย่าดื้ออย่าด้านอีกเลย ลุงตู่ไปเถอะ
มาให้กำลังใจน้องๆเนาะแล้วก็เป็นคนที่นี่ตัวเองแล้วก็อยากจะมาร่วมมาช่วยเปิดเนี่ยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจ แล้วก็อยากแสดงออกว่าเราคิดยังได้หรือว่าใน คิดอะค่ะคืออยากไปอยากฮือฮ้อง ว่างูเห่า อยากจะฮือฮ้องว่าอีขี้กระตือ
แปลว่าอย่างคะ
อีพยา
หนูต้องการที่จะมาฟังแนวคิดของเปิ้ลเพื่อเราจะได้ไปสานต่อถึง การพัฒนาประเทศ ถึงแม้เราจะเป็นชนกลุ่มเล็ก ๆ หรือจะเป็นแค่เยาวชน หรือเป็นประชาชนเราก็มีสิทธิ์ที่จะทำให้ประเทศพัฒนาได้เจ้า ลงล่องไปเจ้า
แปลว่า
แปลว่าลงส่งไปเจ้าให้จะพัฒนาไปประเทศจะอี
โอเควันนี้ขึ้นปราศรัยตัวแม่นก่อน
ครับวันนี้ก็เปิ้ลมาจวนมาขึ้นปราศรัยนะครับ
เจ้าโอเคข้อนี้ขอสามคำเพื่อรัฐบาลเจ้าหรือว่าหนึ่งประโยคก็ได้
แห่แก้เงา แห่แก้เงา
อ๋อมาเพราะว่าเราหันความบ่ถูกต้องตอนที่รัฐประหารมาทำให้เราตกงานเกี่ยวกับเกษตรกรอย่างเงี้ย มันก๊าขายหยังบ่ได้เลย เพราะว่าเปิ้นปิดกั๋นเนี่ย มันบ่ได้เจ้า มันจาวบ้านจาวเมืองเฮามันตกตุ๊กข์ได้ยากกั๋น อย่างข้าวอย่างเงี้ย มันบ่ดีสักอย่างเลย เกษตรลำไยก็บ่ดี เพราะภาคเหนือนี่มันต้องอยู่กับลำไยเจ้า บ่ดี
วันนี้ผูกโบมานี่คือได้มาจากไหนคะ
อ๋อ โบนี่ก๋า โบนี่มันสีขาวนี่มันหมายถึงอิสรภาพของคนเฮา เจ้า หมายอิสรภาพ เฮาต้องการอิสรภาพของเฮา เจ้า ลาออกไปเต๊อะลุง บ้านเมืองเฮาจะได้ดีขึ้นมา ถ้าลุงอยู่อย่างอี้นะ มันตึงบ่ดีเจ้า มันตึงจะยังเป๋นอย่างเอี้ย
อ๋อ ที่จริงน้องก็เป๋นแบบคนนึ่งในเขต 8 เนาะ บ้านน้องอยู่จอมตองเหมือนกั๋น คือทีแรกน้องกะว่าจะบ่มาละ แต่ว่าโอเค ไปเหียหน่อยนึ่งเพื่อแบบทวงสิทธิ์ชาวเขต 8 คือจาวเขต 8 นี่คือเจ็บช้ำน้ำใจ๋ขนาด คือต๋อนแรกมานี่เพื่อไทย เทคะแนนเสียงไปหื้อเพื่อไทยหมด แล้วก็สุดท้ายมา โอ้ โดนใบส้ม เสียดายขนาด ก็เลยหันมาเลือกสีนวล แต่สีนวลไม่ใช่กั๋นอะหยังจะอี้เนาะ สุดท้ายนี่น้องขอฝากสามกำหื้อสีนวลเนาะ สับปะลี่ สับปะลี่
เพราะว่าอันอยากเป็นประชาธิปไตยที่แท้จริง โดยว่าทุกคนเนี่ยต้องอยู่ภายใต้กฎหมาย แล้วก็เสมอภาค มึงออกไป
เพื่อนแก้ว เพื่อนทุกข์ เพื่อนยาก ผมอาสามาปลดความยุ่งยาก คนทุกข์ลำบากจะสิ้นซากหมดไป